ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี สายบุญทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องเขียดบักแอ๋แชร์แล้วรวยนะครับ เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้เข้ามาแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่นึงเขียดบักแอ๋จะพาพี่น้องสายบุญทุกท่านไปชมบารมีปู่ตา ว่าปู่ตาให้ธรรมะอะไรกับลูกหลาน เดี๋ยวลูกหลานไปฟังธรรมะจากปู่ตากันนะครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี เอฟ ซี สุผู้สุคนนะคะ ค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่ก็ยี่สิบแปดเนาะ
ยี่ ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดเมษายนนะคะยี่สิบแปดเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่านะคะไปถวายทางวัดสาสนุบลวรารามทางบ้านเถื่อมนะคะเด้อตอนช่วงเช้าผู้ใดสิไปแห่ผ้าป่านำก็ขอเชิญได้นะคะเพิ่นก็ เพิ่นสิเฮ็ดประตูโค้งแล้วก็หลายอย่างเทิงองค์พญานาคเนาะค่ะ อาจจะได้ก็ ไปร่วมบุญนำกันก็ได้มื้ออื่นนะคะมีวานโปรยทานสำหรับเพิ่นฝากมาเนาะค่ะเพิ่นโปรยทานค่ะได้รับเลยเด้อค่ะจากลูกหลานสายปทุมธานีว่าซั่นว่าส่งโปรยทานมานะคะร่วมบุญกับปู่ตา ค่ะนางสมพรวันทาพงศ์พร้อมกับนายเกียรติศักดิ์สมนึกนางแก้วนะคะนาย นายอิหยังอันนี้นายทัศพลบ่ ค่ะพร้อมเพื่อนบ้านนะคะร่วมสร้าง มหาเจดีย์นำเนาะค่ะผู้ละเล็กละน้อยไปค่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็สิเอารายชื่อขึ้นให้ปู่เนาะค่ะหลายผู้หลายคนผู้เพิ่นร่วมบุญมา
ครับ
อยากร่วมบุญมานำกันนะคะ
เหรออะไรนะ
ค่ะ ก็คือมื้อวันที่ยี่สิบเก้าเนาะค่ะ
ช่วงถ่ายทอดสดอยู่
ครับ
มื้อวันที่หนึ่งนะคะหนึ่งหนึ่งพฤษภา
เดี๋ยวค่อยคุยกัน
วัดป่าบ้านมืดมีกลองยาวพร้อมค่ะแห่กลองยาวนำ
ของใครนะ โอเคโอเค
ค่ะจั่งใดร่วมบุญไปเดี๋ยวแม่ครูสิเอารายชื่อรายเสียงขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะค่ะนี่ล่ะ
เออมาอีนางนักน้อยเสียงก็มันคือขึ้นมา เออนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระครับขนาดนี้วันนี้ วันนี้เป็นวันที่ข่าวเปิดใช่หรือไม่อืม
ใช่ครับปู่
ข่าวเปิดมือขายของห้าหกเกิดพรุ่งนี้วันที่ข่าวเก้าอืม วันที่ข่าวเก่าเมื่อคู่กับขึ้นต้นผ้าป่าเปิดถวายเออคือหอปู่ตาฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืมฉายาเก้าเก้าเจ็ดอืมจำได้บ่ละเรื่อง
จำได้ครับปู่
จำทางได้บ่
จำได้อยู่ครับ
เออมืออื่นผู้ใดคือไปร่วมบุญนักกับขอเชิญไม่คู่ว่าอืมขอเชิญมีโปรยทานด้วยลูกร้านได้ร่วมเพื่อร่วมขางเพื่อโปรยทานที่พอคือรถจะรื้อมันบ่ถือกับมาหอแค่เงินเหมือนกัน เออหอแค่เงินตัวไหนกับมันบ่ถือพอได้ถามงวดว่าหันน่ะเรื่อง
ครับปู่
งวดก็คือตัวอีพ่อบอกนั่นแหละตัวไหนก็ชิบเกิดว่าซั่น ตัวชิบเกิดมันบ่ถือก็เลยเอามาหอให้โปรยทานอืมก็เป็นบุญคือกันละเรื่อง
ครับ
มันใช้ประโยชน์ได้หอเงินหอค้ำได้หูจักบ่
จำครับ
เบอร์ชิบเกิดนั่นน่ะอืมเอารับขันก่อนก็จะไปนำมาหลังรับขันก็ก่อนเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออเอฟคือร่วมบุญมาผ่านมาทางช่องยืมเออลูกร้านพอร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนาง เออชื่อหาหนักกระดาษผู้รับฝากยืมมากกระดาษเออยืมก็ได้บุญได้กุศลน้ำกันเออเขียนได้คือได้เขียนคืนให้ผู้ตามคือพิจารณาดูให้ลูกร้านทุกคนจงเจริญเงินไหลน่องท่องไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้าลูกเด้
สา
อหามือดีได้ทุกคนทุกคนนะนะ
ธุสาธุ
เออ อันนี้ เอ็คือผ่านมาทางช่องแตงโมนางวารุลือวารุลือรัคนารุ่งโรจน์เรืองระดืออุบลรวมบุญมาพร้อมกับนายรัตนศักดิ์ เป็นหยังคือไปทหารบอก เออเอา ให้มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะลูกหรือมือห้าม เอออันนี้นางรัญญาพ่มนึกก่อนขอสะสมทางบุญเอออีนางรัญญามาแล้วมือผู้ดังสวยแล้วว่ะ เออให้ติ๊บเขาจะได้เริ่ม
ครับ
ให้ติ๊บนางรัญญาวันละสิบเก้าบาทนะ
ครับปู่
เออให้ติ๊บเขาเด้อเขาดังสวยให้วันละสิบเก้าสิบเก้านะนะ
ครับ ครับปู่
เอออันนี้นางอ่อนนี่ข้าข้ามนกขุมขอคารวะปู่จ้าพร้อมกับนางวันละพาอืมอามือโขกมือรากมือโขกมือไม้คือหอดคือพอบ่ได้ยินเสียงเอาได้ยินเสียงแล้วเศร้าคือหอดซะเด้อบัดนี้เด้อ อืม ผู้ใดก็อยากฟังเสียงยืมเสียงคนรอมันเป็นพ่อปันนี่นะอืม
ครับ ครับ
เออนางรจนา นางปัทมาพรอืมนางปัทมาว่าได้ตื้อเขียนบักเอ๋นกตาตาอืมพรุ่งนี้เจอกัน คือหอปู่ตาขายาเก้าเก้าเกิดเข้าใจไหม
ครับ
เออรวมเพชรรวมขางเด้อเขียนบักเอ๋อืมฮะ
ครับ
ดูอยู่มือห้ามอืม อันนี้ของผู้ใด
แตงโม
แตงโมลูกโตบ่เด้ออ่าขอใส่ถุงข้างผู้ให้อยู่ดีมือแห้งเด้อ
จ้า
อืมจะพากันเข้าดีร้ายอืม
เขาลูกจ้า
เอออันนี้ขออีนั่งหนักน้อยเออขอกราบคารวะขอสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆจนกว่าชีวิตจะหาไม่เออลูกดีมือแห้งอืมสุขภาพแข็งแรงอืมเข้าใจโอเคตามปกแม่นบอกเออมือนี้พอคือใช้รวนใช้ตรวจแต่ว่าฉันมากอยากจะไม่ได้ว่านะแม่คู่ว่าจะได้ขึ้นมาบอกพอช่วงไอช่วงคอคอแค่แค่ช่วงบ่สบายอือพอว่าฉันอือพอมากขันอือพอให้ไอจ้างก็บ่ช่วงให้อือพอว่าฉันว่าพ่อกับฟ้าเว่าเรื่อง
ครับปู่
พ่อถือว่าได้เว่าเนาะ
ครับ
คือฟ้าเว่าเอาเว่าเอาเอาเว่าเอาไม่เรื่อง
ครับ
เขาจะทำเมื่อคู่ชุดสวยถือว่าช่วงให้เลยเนาะ
สวยเด้สวยเด้ครับหม้อนี้ใส่ชุดสวยครับ
เรื่องผู้งามเลยเมื่อคู่
งามอยู่ครับ
ผมงามเลยปวดเอฟปวดเองเออไม่คู่ถ่ายมือถือเพลงหรือ
ครับ ครับปู่
เออเพลงคือทุกถ่ายหรือว่าเพลงทุกถ่ายเนาะ
ครับ
พร้อมกับรำร้องไว้แค่รำร้องใช้แค่อย่างเยี่ยม
ครับปู่
เออนั่นนะไปฟังเอาเอออันนี้จังสังขาราเกิดแก่เก็บแต่ว่าคือว่าหวาดบ่พึ่งไผ่หนีหมุ่งเนาะ
ครับ
เออฟังบทเพลงเมื่อครูแล้วแต่ทราบคือได้กินใจเออมือพ่อสวรรค์แล้วก็มือพ่อแสวงเมื่อคู่ดีได้ยุ่ม
ครับ
เออมีส่วนร่วมบุญหลายอย่างเออให้ทางศีลทางธรรมเออทางโลกเมื่อคู่ให้ทางโลกทางโลกคือหยังโลกมนุษย์ของเราไง
ครับปู่
เออได้ปล่อยเปิดเสียงร่ำก่อนร่ำน้ำผ้าแห่งความทุกข์ความมวลความคืนเป็นคติธรรมสอนใจบ่มปีบ่แม่นว่าเออเมื่อจะเตือนใจลูกโทษเราคือคือหอนนรกสวรรค์เนาะอยู่เนาะ
ครับปู่
อืมน่ะคนบ่เคยความดีคนขาดความชั่วคนขาพอตื่นแม่ทุกแม่รุ่งบันไดเห็นว่าเรื่อง
ครับ
นั่นล่ะก็ได้เปิดกับเปิดเว้นบ่ได้พูดได้เกิดทำพระเวทซื้อพื้นบ่มือเจ้าไม่มือจอมมันกับเปิดเจ้าฉันน่ะบางครึ่งบางอย่างลูกหลานว่าเจ้าของเฮ็ดถูกต้องเด้อบ่คำบ่งอเจ้าของว่าเจ้าของเฮ็ดถูกนะเด้อ
ครับปู่
แต่ที่จริงมันไม่ถูกอืมพอเมื่อจักเตือนกับบ่เอาความคนทุ่งนั่นอืมแต่ว่าท่านตายก็เป็นเปิดแล้วอืมบ่ท่านตายก็เป็นเปิดบ่ท่านตายก็ตกนรกมกมาอืมเมื่อพ่อแม่ไปคุณละอืมงานเปิดคือบ้านน้ำหอมขอขอทางขอถอกขอท่านเออพ่อแม่มือเฮือนมือข้านมือบ้านมือกองมือให้การศึกษาลูกอืมให้ลูกได้เราเลื่อนเป็นคนดีเป็นคนหูผู้ดีเออเป็นคู่เป็นข้างเมื่อจะผู้ชายผู้นี้ผู้ถึงลูกขาดปลาก็ถึงเมื่อนั้นพ่อไปเลย เห็นลูกข่างป่าเพิ่นจะนึกโกรธพ่อกับเมื่อเริ่ม
ครับปู่
ลูกสาวอืมอันนี้เป็นผู้ยิ่งนะ เป็นผู้เลี้ยงอืม ไปให้เขากอดลูกข้างข้างนะแม่เริ่มใส่ชุดนักเรียนด้วย
ครับปู่
โอ้ยอีหล่าเอ้ยพอว่าอืมบ่ทันได้ไงเลยตู่อีหยังเนาะอืมจะมันมาเฮ็ดให้พ่อแม่ถูกลำบากถ้าพ่อแม่รับรู้จะทำยังไงเนาะ
ครับ
เออพ่อแม่อุตส่าห์หาเงินหาข้ามเดิมผู้เราคนขายทางเผาทางชงลูกเรียน อยากให้ลูกเป็นเจ้าเป็นนาย เด็กยกปริญญา เออเป็นผู้ยาผู้เงินอืมก็กินสุกรหาบอืมมันเปิดกระชัง กินสุกรหาบมาเริ่ม
ครับปู่
อืมแล้วก็มือทองก้อนแกงกันเสียอืมบัดนี้พ่อเมื่อแกเอาปริญญาใบไหนมาให้เอาอะไรมาให้พ่อเมื่อภูมิใจ ช่อนี้ก็เฮ็ดกรรมกับพ่อกับแม่เลิกเลิก มาเปิดการศึกษาเพื่อให้เราเรียนดีอืมให้รับการศึกษาที่ดีเพื่ออนาคตของลูกๆแต่เฮาคือพิศีลพิธรรมน่ะ มันก็ไปแล้วเด้อคือคือคือมือกับของตกต่ำได้อยืมบัด
ครับปู่
เออช่างที่ดีเออขั้นเชื่อฟังพ่อแม่พี่กับพ่อเกเขาหมองนะลูกนะ เรียนจบสูงเป็นครูเป็นขั้น เป็นครูบาอาจารย์เป็นนางพยาบาลเป็นคุณหมอจังสิกับมืออาชีพพ่อแม่ตายไปมืออาชีพมือรู้มือกิน แต่สำหรับพวกเขาโรงเรียนปาเกิดไป พอเมื่อช่วงเราเรียนมาหมดอืมผลสุดท้ายแต่ไปใช้ลูกมากบักโลโลโลนั่นบอกบักเขาคือหลืมด้วยอืม สีไข้ข้อพอท่านเหมือนคือเออมาพอรักกัน